เลิกวางทุกอย่างไว้กลางจอ ถ้าไม่อยากให้รูปหรือคลิปของคุณธรรมดาเกินไป และนี่คือจุดตัด 9 ช่อง ความลับของช่างกล้องมือโปรที่ทำให้รูปมีเสน่ห์ถึง 10 เท่า ให้เราเข้าไปที่กล้อง มุมขวาบน แตะเข้าไป มาตั้งค่า ความช่วยเหลือด้านองค์ประกอบ ช่องเส้นและตาราง แตะตาราง เราจะได้แบบนี้ แทนที่เราจะเอาตัวอยู่ตรงกลางเสมอไป ให้เราเปลี่ยนจุดตัดสี่มุม เป็นแบบนี้ และกดถ่าย ภาพที่ได้ก็จะเป็นอีกแบบนี้ หรือเราจะอยู่ตรงนี้ ภาพที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวไปดูกัน เป็นไงครับผม ภาพสวยใช่ไหมครับ อย่าลืมลองไปดัดแปลง ลองไปทำ ลองไปใช้ดูนะครับ เรื่องราวดีๆยังมีอีกเยอะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม อาชริวิทย์นักเล่าเรื่องครับผม